มาทำขนมใส่ไส้แบบหอมนุ่มอร่อยๆกันค่ะ โดยกวางจะใช้เป็นน้ำตาลมะพร้าว เกลือป่น และน้ำสะอาด ตั้งไฟเคี่ยวให้น้ำตาลละลายเลย พอน้ำตาลละลายเดือดๆมาสักพักแล้ว จะใส่มะพร้าวทึนทึกขูดลงไป ผัดผัดให้มะพร้าวโดนน้ำตาลทั่วๆ ผัดไปเรื่อยๆจนน้ำตาลแห้งก็ใช้ได้เลยค่ะ ปิดไฟพักไว้ให้เย็นเลย และจะใช้เป็นเกลือป่น น้ำตาลทราย แป้งข้าวเจ้า แป้งมันสำปะหลัง และน้ำสะอาดค่ะ คนๆให้เข้ากันสักหน่อย แล้วจะค่อยๆทยอยใส่น้ำกะทิลงไป คนๆให้เข้ากันให้แป้งละลายเลย พอแป้งละลายเข้ากันดีแล้วจะใส่น้ำกะทิที่เหลือลงไป คนๆนิดหน่อย และเอาขึ้นตั้งไฟเลยค่ะ กวางจะใช้เป็นไฟอ่อนและคนๆตลอดเลยนะคะ คนๆมาสักพักพอได้ข้นๆหนืดๆแบบนี้ก็ใช้ได้เลยค่ะ ปิดไฟพักไว้ให้เย็นเลย และจะหยิบไส้ขนมมาปั้นก้อนเลยค่ะ ขนาดตามที่ต้องการได้เลยนะคะ ของกวางทั้งหมดได้แบบนี้เลยค่ะ และจะใช้เป็นแป้งข้าวเหนียวเทใส่อ่างผสมไว้ ตามด้วยน้ำใบเตย ค่อยๆทยอยใส่นะคะ นวดนวดให้เข้ากันให้แป้งจับก้อนเลย ของกวางจะได้ประมาณนี้ค่ะ และจะใช้เป็นแป้งข้าวเหนียวโรยที่ถาดสักหน่อย หยิบแป้งมาก้อนหนึ่งคลึงๆให้เป็นก้อนกลม จับบีบให้เป็นแผ่นบางๆ และเอาไส้ขนมมาวางเลยค่ะ จับห่อคลุมให้แป้งมิดไส้เลย คลึงๆให้กลมอีกหน่อย ของกวางได้แบบนี้เลยนะคะ และจะมาเตรียมในส่วนของใบตองโดยตัดความกว้างที่ 6 นิ้ว ได้แล้วพับครึ่งใบตอง และตัดหัวตัดท้ายใบตองตามรูปเลย ได้หน้าตาประมาณนี้นะคะ และแผ่นเล็กกวางจะตัดความกว้างที่ 4 นิ้ว เตรียมไม้กัดไว้ และใบเตยไว้คาดห่อขนมด้วยนะคะ จากนั้นจะใช้ใบตองแผ่นใหญ่แผ่นเล็กวางประกบกัน ตักในส่วนของกะทิมาวางนิดนึง ตามด้วยตัวไส้ใบเตย และตักกะทิมาใส่อีกชั้นหนึ่งค่ะ จับใบตองด้านข้างขึ้นประกบ และจับหัวท้ายห่อตามรูปเลยค่ะ ประมาณนี้ แล้วก็จะใช้เป็นใบเตยคาดรัดห่ออีกทีนึงนะคะ เอาไม้กลัดมากัดไว้ ตัดตกแต่งสายคาดอีกสักหน่อยค่ะ ทั้งหมดของกวางจะได้ 32 ห่อเลยนะคะ และจะยกขึ้นนึ่งบนน้ำเดือด จะใช้เป็นไฟแรงนึ่งที่ 30 นาทีค่ะ ครบเวลาเปิดมาจะได้แบบนี้เลย ยกลงจากเตาพักไว้ให้เย็นเลยนะคะ ขนมเย็นแล้วก็พร้อมเสิร์ฟเลยค่ะ จะได้ขนมแบบหอมหวานอร่อยไส้ชุ่มฉ่ำเลยนะคะ น่ากิน